แต่ต้องถามใจว่าเราใช้ยาสีฟันอ่ะก็แค่แปรงให้ปากสะอาดตอนเช้าแปรงแค่ก่อนนอนเท่านั้นใช่ไหมถ้าใช่คุณไม่ต้องซื้อแพงถ้าใช่คุณซื้อแค่ยี่สิบสามสิบบาทใช้ก็พอ คุณเชื่อครูเหอะคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินแพงเลย นะคะไม่จำเป็นเลย แต่ถ้าวันนี้คุณต้องการขายในเรื่องของปัญหา คุณต้องการสินค้าที่มันขายและตอบโจทย์ปัญหา คุณต้องฟังให้ดี อย่างเช่นแม่คุณฟันผุปวดฟันตลอดเวลาต้องติดอีพลาสเตอร์ ที่กันปวดฟันหรือ อุดฟันแล้วเสียวฟันมาตลอดหรือหินปูนเนี่ยต้องไปขูดทุกปี หินปูนหนาหินปูนหนาเตอะฟันเหม็นคุยกับใครก็ปากเหม็นปากแบบพูดแล้วกลิ่นทำไมกลิ่นปากเหม็นสาบเหม็นแบบเปรี้ยวๆอ่ะคุณเคยเป็นไหม หรือฟันเหลืองจากการสูบบุหรี่กินเหล้าจากการกินกาแฟเยอะฟันเหลืองยิ้มแล้วฟันเหลือง ถ้าต่างๆเหล่านี้ค่ะทุกคน มันเรียกว่าปัญหา คุณค่อยไปหาสินค้าที่ตอบโจทย์ปัญหา แต่ถ้าสิ่งที่ครูพูดอ่ะ คุณไม่ได้มีปัญหาเลย ฟันไม่ได้ผุ ปากไม่ได้เหม็น ฟันไม่ได้เหลือง ไม่ได้ปวดฟันไม่ได้มีหินปูน สภาพปากของคุณน่ะไม่ได้มีปัญหาเลยคุณไม่ต้องซื้อแพงคุณเชื่อครูไม่ต้องซื้อแพงก็แค่แปรงๆให้มันสะอาดเพราะสุขภาพฟันปากคุณมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าวันนี้เราจะมาหา มาแก้ไขมาหาสินค้าแก้ไขปัญหาคุณค่อยมาเลือกของครูที่คุณบอกว่าแพง หลายคนตอนใช้ดีบอกว่าไม่แพง พอตอนเริ่มขายไม่ได้บอกแพงเพราะคุณกำลังหาเงินไม่ได้หาปัญหา คุณไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาผู้คนนะคะสินค้าไม่มีแพงค่ะมันอยู่ที่ต้นทุนค่ะถ้าวันนี้เราขายสินค้าสิบบาท ถามใจดูว่าต้นทุนเท่าไหร่ แล้วครูค่ะพยายามที่สุดแล้วนะคะพยายามผลิตกับโรงงานที่เอายอดใหญ่สุดหลักหมื่นขึ้นไป ไม่เคยผลิตสินค้าที่ไหนค่ะต่ำกว่าหมื่นค่ะมีแต่หมื่นแสนล้าน หมื่นแสนล้านหมื่นนี่น้อยมากหมื่นนี่คือเพิ่งมาผลิตช่วงโควิดหลักหมื่น แทบไม่เคยผลิตสินค้าหลักหมื่นชิ้นเลย แต่เราอะค่ะก็ต้องดูไงว่ามันเป็นอาช่วงนี้มันออกช้าออกเร็ว ทุกคนคะถ้าคุณบอกว่าสินค้าครูแพงคุณไม่ต้องขายไม่ต้องซื้อเพราะครูค่ะอยากได้คนที่มีปัญหาแล้วตอบโจทย์ปัญหาผู้คนวันนี้ถ้าเรื่องเงินโอเคค่ะทุกคนจำเป็นต่างกันไม่เหมือนกัน แต่วันนี้ครูมาขายสุขภาพครูมาขายความจริงครูมาขายสุขภาพให้กับคนค่ะแล้ววันนี้ถ้าคนเขาสุขภาพไม่ดีเขาถึงจะเลือกของครูค่ะ ถ้าผมเขาไม่ได้ร่วงผมไม่ได้มีเหาหัวไม่ได้แบบว่าล้านเขาจะไม่เลือกยาสระผมนพเก้าคุณดูนะอยู่ลาวเมื่อเช้านี้ไปถามเลยค่ะโบนะเขาอยู่ลาวเขาทักมาเขาอยากได้แชมพูนพเก้าอย่างเดียวหมายความว่าเขาซื้อสินค้านพเก้าทุกตัวแต่เขาบอกว่าตัวที่เขาปรารถนาที่สุดคือแชมพูนพเก้า ทำยังไงก็ได้ให้เขาได้ใช้แชมพูนพเก้าขอร้องทำยังไงก็ได้หาวิธีการให้หน่อยอยู่ลาวแต่โบบอกว่าไปรษณีย์ส่งไม่ได้เพราะเป็นน้ำไปรษณีย์เขาจะเช็คค่ะอะไรเป็นน้ำเขาเอาออกเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาช่องทางอื่นในการส่งแชมพูไปที่ลาวเห็นไหมคะ คนลาวตามหาแชมพูนพเก้าวันนี้มีลาวประมาณห้าเจ้าค่ะที่แบบ inbox ปับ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 มีแต่ประเทศลาวอยากนำสินค้าอยากนำแชมพูยาสีฟันออกลาว ทุกคน นี่คือสิ่งที่เขาอยากนำสินค้าครูไปช่วยสุขภาพผู้คน วันที่คุณขายดีขายได้ขายปังใช้แล้วดีคุณบอกว่าสินค้าไม่แพงแต่ในวันที่คุณจะไปจากเราคุณบอกสินค้าเราแพงไม่เป็นไรเลยค่ะทุกคน ต้องมองเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดามากค่ะธรรมชาติมากค่ะอยู่บนโลกออนไลน์แล้วคุณจะรู้แต่ครูเป็นคนจริงไงคะสินค้าครูไม่เคยแพง สินค้าครูหลักร้อยคนไฮโซบอกสินค้าครูถูกจนไม่กล้าใช้ครูเอาไปมอบให้คนที่แบบไฮโซระดับแบบ big big ครูยังคิดว่าเขาจะกล้าใช้ของครูไหมวะ ราคาแม่งหลักร้อยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสินค้าไม่มีถูกแพงค่ะทุกคนมีแต่อารมณ์เท่านั้นแหละที่บอกว่าถูกแพงวันนี้ใช้ดีขายดีขายปังบอกสินค้าไม่แพงพอวันหนึ่งที่ไม่เอาแล้วไม่ตอบโจทย์กูแล้วชีวิตกูแบบก็บอกว่าของเราแพงเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนมันคืออารมณ์อ่ะทีนี้ลองมาดูนะคะถ้าไม่มีปัญหาไม่ต้องซื้อของครูตอนนี้นะคะโอ้โห สามพัน หลอดเอากรี๊ดนะคะของแพง สามพัน หลอดนะคะขายกันทีแบบนี้